วันนี้ขอนำเสนอ พระมเหศวรสองหน้า กรุวัดวังบัว ตำบลลาดโพธิ์ อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี พระมเหศวรสองหน้า กรุวัดวังบัว มีพุทธลักษณะคือ เป็นพิมพ์ทรงเหมือนรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เว้าตรงกลางทั้งสองด้าน ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญจะเป็นพระพุทธรูป ประทับนั่งสมาธิขัดราบ เท้าขวาวางทับเท้าซ้าย มือซ้ายหงายวางบนตักซ้าย มือขวาทอดวางบนเข่าขวา นิ้วมือชี้ลงพระธรณี พระมเหศวรสองหน้า กรุวัดวังบัว พุทธคุณ คงกระพันชาตรี แคล้วคลาดปลอดภัย เมตตามหานิยม